ประวัติและผลงานของนาย Bunlu Chorchoo ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ การงานอาชีพและเทคโนโลยี โรงเรียนภัทรบพิตร อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 32 อาจารย์ Bunlu Chorchoo เกิดเมื่อวันที่ 23 กรกฎาคม ปี พ.ศ. 2515 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาคอมพิวเตอร์ จากสถาบันราชภัฏจันทร์เกษม เมื่อปี พ.ศ. 2537 สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท มหาวิทยาลัยมหาสารคาม สาขาเทคโนโลยีการศึกษา เมื่อปี พ.ศ. 2546 ปัจจุบัน สมรสกับนางพิยาชยาพร ช่อชู อาชีพรับราชการ ตำแหน่งนักวิชาการศึกษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดบุรีรัมย์ มีบุตรชายหนึ่งคน ประวัติการรับราชการครู เริ่มรับราชการครูเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2538 ในตำแหน่งอาจารย์1ระดับ 3 เงินเดือน 6,360 บาท สืบเนื่องจากโรงเรียนภัทรบพิตรได้รับการคัดเลือกให้ได้ร่วมโครงการ1อำเภอ 1โรงเรียนในฝัน เพื่อที่จะยกระดับคุณภาพการศึกษาให้เป็นโรงเรียนชั้นดีเทียบเคียงกับโรงเรียนที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศ โดยมีเป้าหมายที่สำคัญอยู่2หัวข้อคือ เน้นให้ผู้เรียนมีทักษะการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการสืบค้นข้อมูล และใช้เป็นเครื่องมือช่วยในการเรียนรู้ ผู้เรียนสามารถนำเสนอผลงานผ่านระดับเครือข่าย มีกระบวนการคิดกล้าแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ ผู้เรียนสามารถสื่อสารโดยใช้ภาษาต่างประเทศภาษาที่2ในการติดต่อสื่อสารได้ แนวคิดในการจัดการเรียนการสอนของอาจารย์ Bunlu Chorchoo วางแผนการจัดการเรียนการสอนโดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นผู้เรียนทุกคนมีศักยภาพในการเรียนรู้ ศึกษาและเข้ารับการอบรมเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางใหม่ๆ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอน ผลิตและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนที่ตอบสนองความแตกต่างระหว่างบุคคล ผู้เรียนเก่งสามารถใช้ความรู้ได้อย่างเต็มตามศักยภาพ ผู้เรียนอ่อนสามารถใช้สื่อเพิ่มเติมได้ทุกที่ทุกเวลา โดยผ่านสื่อบทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน CAI ศึกษาจาก Web-Based Instruction และ e-Learning เน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกทักษะการเขียนโปรแกรมที่สามารถนำองค์ความรู้มาบูรณาการกับชีวิตจริงได้ ผ่านการทำโครงงานคอมพิวเตอร์ จนทำให้ผู้เรียนมีโอกาสได้แสดงผลงาน ชนะเลิศระดับกลุ่มโรงเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ชนะเลิศระดับภูมิภาคและระดับประเทศ ผลงานเชิงประจักษ์ ครูที่ปรึกษานักเรียน ประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์รุ่นเยาว์ สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์และวิศวกรรมศาสตร์ YSC NSC 2003 รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ รับทุนการศึกษาจาก n e c t e c h 20,000 บาท รางวัลชนะเลิศอันดับ1 1โรงเรียน 1 นวัตกรรม ของสพทบร1ประเภทสิ่งประดิษฐ์ โครงงานดังกล่าวได้รับเหรียญเงินระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นครูที่ปรึกษานักเรียนได้รับทุน โครงการแข่งขันพัฒนาโปรแกรมชนะเลิศแห่งประเทศไทย NSC 2007 รองชนะเลิศภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวน 2 โครงการ ชนะเลิศการประกวดสื่อการเรียนการสอนทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ประเภทอุปกรณ์สาธิตและทดลองในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ประจำปี 2550 จังหวัดขอนแก่น การประกวดเว็บไซต์ โครงการพลังยุวชนเพื่อประชาธิปไตย สถานทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย ประจำปี 2550 อาจารย์ที่ปรึกษานักเรียนเข้าร่วมค่ายหุ่นยนต์นานาชาติ ณ ประเทศเกาหลีใต้ ได้รับการคัดเลือกเป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับ 3-5 ประจำปี 2546 ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจของโรงเรียนภัทรบพิตรประจำปี 2547 ได้รับรางวัล Teacher Award กลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยีประจำปี 2549 ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาบุรีรัมย์เขต1เนื่องในวันครูประจำปี 2550 ได้รับการแต่งตั้งเป็นเลขานุการศูนย์ ICT โรงเรียนในฝันประจำจังหวัดบุรีรัมย์
กับผมนายทองศักดิ์สุนทรสุข ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนภัทรบพิตร อดีตเคยเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนภัทรบพิตรเมื่อสมัยปี 47 ถึง 49 นะครับ ก็ได้รู้จักกับ อาจารย์บรรลุ ช่อชูนะซึ่งเป็นครูฝีมือดีทางด้าน ICT ของโรงเรียนภัทร ในช่วงนั้นโรงเรียนภัทรบพิตร จะมีการประเมินโรงเรียนในฝัน ซึ่งจะต้องใช้บุคลากรทุกฝ่ายจะต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน อาจารย์บรรลุเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถทางด้าน ICT เป็นอย่างดี และช่วยกันกระตุ้นครูบาอาจารย์ในการใช้ ICT ของโรงเรียนด้วยนะฮะ เป็นผู้ทุ่มเท งานให้กับโรงเรียนนะฮะทำให้ เป็นส่วนสำคัญคนหนึ่งที่ทำให้โรงเรียนพระบพิตรผ่านการประเมินโรงเรียนในฝันได้รับคำชื่นชม ยินดีจากคณะกรรมการ เป็นผู้ที่มีความสามารถและทุ่มเทให้การศึกษา ของโรงเรียนของจังหวัด เวลาจัดอบรมของในจังหวัดในระดับ ICT ทีไรก็ต้องส่วนใหญ่ก็ไปที่โรงเรียนภัทรบพิตรโดยที่อาจารย์บรรลุเป็นแม่แรงใหญ่ในการช่วยดำเนินการในครั้งนี้ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเจริญพร อาตมาภาพพระประเทืองประโมทิโต วัดกลางพระรามหลวง บุรีรัมย์ คณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนภัทรบพิตร และ ครูพระ โรงเรียนภัทรบพิตร ในตัว ความรู้สึกของอาตมานั้น คุณครูบรรลุ ช่อชู เป็นผู้ ได้ ส่งเสริม สั่งสอน ลูกศิษย์ ให้บุคคลผู้มีคุณภาพ แล้วก็ในด้านสื่อสารทางเทคโนโลยีต่างๆเน้น ตัวนักเรียนเป็นหลัก ให้มีประสบผลความสำเร็จ แล้วก็ได้รับรางวัลมากมาย
ครับผมว่าที่พันตรีสุพจน์ธนานุกูลผู้อำนวยการโรงเรียนภัทรบพิตร ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของคุณครูบรรลุ ช่อชู จากที่ผมได้ร่วมงานกับคุณครูบรรลุ ช่อชูนี้นะครับคุณครูบรรลุเป็นคุณครูที่มีความตั้งใจในการปฏิบัติงานมีจิตวิญญาณของความเป็นครูรักศรัทธาในวิชาชีพครู ซึ่งเอาใจใส่ในเรื่องของการเรียนการสอนต่อศิษย์ เป็น จากความเอาใจใส่นี้นะครับทำให้คุณครูบรรลุมีศิษย์ที่จบไปแล้วประสบความสำเร็จ อย่างมากมายหลายคนที่ได้รับการ ได้รับ ความสำเร็จในเรื่องของการรับราชการเป็นข้าราชการครูทหารตำรวจและมีอาชีพที่ มั่นคงอย่างหลากหลาย ซึ่ง จากผลของความตั้งใจในการทำงาน ในความตั้งใจในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของคุณครูบรรลุนั้นทำให้คุณครูบรรลุ ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติระดับประเทศ โอวิกอวอร์ด 3 ปีซ้อนในปี 2556 557 และ 2558 ตลอดจนได้รับรางวัล Thailand Go Green ในปี 2554 นอกจากรางวัลที่พูดถึงนั้นยังมีรางวัลอื่นๆอีกมากมายที่คุณครูบรรลุได้รับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางอรทิพย์โชติกเสถียร ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนภัทรบพิตรดิฉันได้มีโอกาส ร่วมงานกับคุณครูบรรลุครูชำนาญการพิเศษ ซึ่งท่านเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนภัทรบพิตรและได้บรรจุเป็นครั้งแรกที่โรงเรียนภัทรบพิตรแห่งนี้ คุณครูเป็นหัวหน้าศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศสื่อสารโรงเรียนภัทรบพิตรคุณครูได้ทุ่มเท แรงกายแรงใจและสติปัญญา คุณครูมีทักษะเป็นอย่างยิ่งในการสอนเกี่ยวกับเทคโนโลยีและพัฒนานักเรียนจนเต็มศักยภาพนำนักเรียนเข้าแข่งขันทักษะด้าน ICT จนมีผลงานระดับประเทศ เป็นวิทยากรให้ความรู้คุณครูในโรงเรียน เป็นวิทยากร ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 32 เป็นแบบอย่างในการสอนและปฏิบัติตนในวิชาชีพครูได้เป็นอย่างดียิ่ง คุณครูได้รับผิดชอบในหัวหน้างานส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน เป็นหัวหน้างานเครือข่ายชุมชน ได้จัดกิจกรรมที่ประสานความร่วมมือกับชุมชน องค์กร และเอกชนต่างๆ เพื่อจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนการสอนของนักเรียนอย่างต่อเนื่อง เช่น ค่ายสภานักเรียนของจังหวัดบุรีรัมย์ ค่ายนักเรียนแกนนำด้าน ICT ของจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งมีนักเรียนและคุณครูได้มาเรียนรู้ทั้งจังหวัดบุรีรัมย์ จากการปฏิบัติงานของคุณครูนะคะ คุณครูได้เป็นแบบอย่างที่ดีเห็นสมควร ได้รับการพิจารณารับรางวัล
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพรเพนสว่างพล ปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการโรงเรียนภัทรบพิตรดูแลในฝ่ายบริหารงานวิชาการค่ะ ครู Bunlu Chorchoo เป็นผู้มีความรู้ความสามารถ และปฏิบัติตนจนเป็นที่ยอมรับ มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ซึ่งส่งผลต่อผู้เรียนโดยตรง และมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา จนถึงระดับชาติ และยังเป็นผู้ที่อุทิศตนแก่ราชการ สวัสดีค่ะ
ข้าพเจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พนิดาทรงรำ ปัจจุบันข้าพเจ้าเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ คณะวิทยาการสารสนเทศ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และได้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักคอม มหาวิทยาลัยมหาสารคาม การที่ข้าพเจ้าประสบผลสำเร็จจนถึงปัจจุบันนี้ เนื่องจากอาจารย์บรรลุเป็นคนคอยชี้แนะแนวทางในการศึกษานะคะ ตอนที่ข้าพเจ้าอยู่ในระดับมัธยมนะคะ จากเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะคะ ซึ่งพ่อแม่เป็นชาวนา นะคะ แล้วก็มีฐานะถือว่ายากจนนะคะ แล้วก็สามารถเรียนได้จนถึงระดับด็อกเตอร์ นะคะ ส่วนหนึ่ง นะคะ อาจารย์บรรลุเป็นคน คอยช่วยเหลือ คอยชี้แนะนะคะ แล้วก็เป็นแรงผลักดัน นะคะ ทำให้ข้าพเจ้า เรียนสาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ และประสบผลสำเร็จจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณอาจารย์ บรรลุมากๆเลย นะคะ
สวัสดีครับ ผมนายนิพนธ์การเพียร ศิษย์ ภัทรบพิตรปี 2539 ลูกศิษย์ครูบรรลุ ปี 2538 นะครับ คุณครูบรรลุท่านเป็นครูที่ให้ความรู้ประสิทธิ์ประสาทด้านวิชาคอมพิวเตอร์แก่ผมนะครับทำให้ผมนั้นได้ เรียนรู้ทักษะวิชาต่างๆที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์มาตั้งแต่สมัยเรียนม.ต้น จนกระทั่งไปเรียนต่อในสาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจในวิทยาลัยเกษตรกรรมบุรีรัมย์ก็ยังได้คำปรึกษาจากท่าน อาจารย์บรรลุ ช่อชูอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ผมเองก็ได้มีโอกาสไปสัมผัสและพูดคุยกัน จึงทำให้ผมนั้นได้หันเหตัวเองไปเรียนในสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา ซึ่งท่านเองก็เป็นที่ปรึกษาในด้านนี้กับผม ผมจึงประสบความสำเร็จ แล้วก็ได้ไปฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนภัทรบพิตรอีกด้วย และทำให้ผมนั้นได้ สอบบรรจุเป็นข้าราชการตามรอยของครูบรรลุ ช่อชูนะครับ ซึ่งตรงนี้ทำให้เห็นได้ว่าครูบรรลุ ช่อชูนั้นได้ให้ความใส่ใจลูกศิษย์ไม่ว่าจะจบไปแล้วนะครับ ก็ยังให้ความรู้ความ สามารถในด้านต่างๆที่ท่านมีให้เราได้ประสบความสำเร็จ จึงอยากให้ท่านได้รับรางวัลในส่วนที่ท่านนำเสนอออกไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอมรเทพจิรศักดิ์จำรูนศรีนะครับ เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนภัทรบพิตรตั้งแต่ปีการศึกษา 2546 ถึง 2548 หรือตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 ครับ ในช่วงนั้นที่ผมเข้ามาเรียน ผมสนใจเกี่ยวกับเทคโนโลยีและคอมพิวเตอร์นะครับทำให้ผมชอบเรียนวิชาคอมพิวเตอร์เป็นพิเศษ ซึ่งคุณครูประจำวิชาคือครูบรรลุ ช่อชูนะครับ เมื่อครูบรรลุเห็นว่าผมมีความสนใจเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ และตั้งใจเรียน จึงชักชวนให้มาเพิ่มเติมทักษะความรู้เกี่ยวกับการเขียนโปรแกรม เขียนเว็บไซต์ หรือแม้แต่การทำหุ่นยนต์นะครับ และอื่นๆอีกมากมายที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี รวมถึงให้เป็นตัวแทนไปแข่งทักษะทางคอมพิวเตอร์นะครับ เป็นประจำทุกปี ครูบรรลุ ช่อชูเป็นครูที่พยายามหาสิ่งที่คิดว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับ เป็นประโยชน์ต่อลูกศิษย์นะครับ มาให้ลูกศิษย์เป็นประจำนะครับ ซึ่งความรู้ที่คุณครูบรรลุหามาเนี่ย นักเรียนหรือลูกศิษย์ทุกคนเนี่ยสามารถนำติดตัวไปใช้ประโยชน์ได้ในอนาคต ไม่เพียงแต่ความรู้ที่อยู่ในห้องเรียนเท่านั้นนะครับ ครูบรรลุยังได้พาผมและเพื่อนๆ ไปทำงานในสถานที่จริงนอกห้องเรียนด้วยนะครับ เพื่อให้เรียนรู้ถึงปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นได้ระหว่างทำงาน และก็สอนให้รู้จักการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบนะครับ นอกจากนี้ในช่วงปิดเทอมครูบรรลุยังให้ความใส่ใจต่อลูกศิษย์โดยการพานักเรียนนะครับ ลูกศิษย์ ทุกๆคนนะครับที่มีความสนใจอยากจะฝึกงานตามร้านคอมพิวเตอร์ ก็จะพาลูกศิษย์ไปสมัครเพื่อที่จะฝึกงานเพื่อให้มีรายได้พิเศษระหว่างเรียนอีกด้วยนะครับ ทำให้ผมเห็นถึงความรักความเอาใจใส่ต่อลูกศิษย์อย่างแท้จริง จนทำให้ผมมีแรงบันดาลใจที่อยากจะพัฒนาตัวเอง ให้มีความรู้ความสามารถ แล้วก็นำความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดให้กับคนอื่นต่อไปในอนาคตนะครับ เหมือนกับที่ครูบรรลุ ช่อชูทำอยู่นะครับ ปัจจุบันผมเป็นผู้ช่วยวิจัยและวิศวกรโยธา ซึ่งสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีโทและเอก ภาควิชาวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็ยังติดต่อกับคุณครูบรรลุ ช่อชูอยู่เป็นประจำนะครับ เพื่อช่วยเหลืองาน หรือแม้แต่ถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ให้กับรุ่นน้องที่โรงเรียนภัทรบพิตรอยู่เรื่อยๆนะครับ ขอบคุณครับ